นะครับผมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมวันนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วใช่ไหมล่ะครับผมก็คือผมเนี่ยจะมารีวิวเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเซตเป็นแฟชั่นนั่นเองนะครับที่จะเข้ามาในอ่าเร็วๆนี้นั่นเองนะครับอีกแค่ไม่กี่วันก็จะเข้ามาแล้วสำหรับอ่ากิจกรรมทรชนคนปล้นโลกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วก็ได้เห็นชุดแฟชั่นเนี่ยโคตรจะสวยนะครับแต่ละแฟชั่นก็คือน่าจะมีสี่แฟชั่นเลยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหอาจจะมีแจกนะครับนะผมเชื่อว่าเขามีแจกแน่ในหนึ่งในสี่นี่หรือไม่ก็เออประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็มีแจกแน่นอนเลยเพราะว่ามีชุดออกมาเยอะมากเกี่ยวกับทรชนคนปล้นโลกนะครับอาจจะมีกิจกรรมอ่าผมก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะกิจกรรมก็คือแบบอ่าเก็บโทเค็นพวกอ่าเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเออถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นแฟชั่นใหม่ที่จะเข้ามาในอีกไม่กี่วันนั่นเองนะครับอีก สามสี่ วันก็จะเข้ามาแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปพาไปรับชมนะครับเออก็ตอนนี้ในกิจกรรมในตัวเกมมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าไม่มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ Lucky Royale อ๋อนี่เลยนะครับสำหรับ Lucky Royale ก็คืออัปเดตมาแล้วสำหรับคาเพล่านะครับเออก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับนี่คาเพล่านะครับก็รู้จักแคมเปญอิชิตันแล้วนะครับก็สามารถไปสุ่มได้แล้วนะครับนี่แล้วก็สำหรับตู้ Diamond Royale เนี่ยจะหมดในอีกสี่วันนะครับนะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วว่าตู้ Diamond Royale ถัดไปจะเป็นเซตอะไรนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับไปกันเลยก็มาดูกันที่วิดีโอแรกนะครับก็คือจะเป็นเซตทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับก็คือไม่รู้ว่ามันชื่อจริงๆว่าชื่ออะไรนะครับแล้วก็ชื่อว่าเนี่ยอะไรล่ะ Plano Bermuda นั่นเองนะครับก็เป็นแบบ Plan Bermuda นั่นเองนะครับเกาะสวรรค์อะไรประมาณนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นชุดเซตที่คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับเพราะว่าชุดนี้ก็คือจะเป็นชุดที่อยู่ในหนังเลยนะครับก็คือจะเป็นชุดเอ่อทรชนคนปล้นโลกหรือเปล่านะครับที่แบบเอ่อเขาอยู่ในหนังนั่นแหละเออคุณผู้ชมก็น่าจะรู้จักดีนะครับชุดนี้เดี๋ยวเราดูไปดีกว่าก็คือชุดนี้เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้เนี่ยก็คือสามารถใส่ได้ทั้งคู่เลยหญิงชายนั่นเองนะครับก็คือชุดเดียวเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับก็คือจะเป็นเซตเหมือนก็จินั่นแหละคุณผู้ชมก็คือมันไม่สามารถแยกส่วนได้นั่นเองนะครับอ่าเหมือนพวกเสื้อกางเกงอะไรแบบนี้ก็คือจะแยกไม่ได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมก็คือจะเป็นเซตตัวนี้เลยอ่านี่ก็คือจะเป็นเซตที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็ไม่มั่นใจว่าจะมาในรูปแบบไหนอาจจะแจกฟรีหรือเปล่าเลยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาในตู้รอยัลพิเศษนั่นเองนะครับก็เหมือนกับชุดโจ๊กเกอร์ในตอนนั้นนั่นเองนะครับอาจจะมาในตู้รอยัลพิเศษนั่นเองนะครับผมนะสำหรับชุดอ่าตัวนี้นั่นเองนะครับทรชนคนปล้นโลกเซตแรกนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูแฟชั่นต่อไปเลยดีกว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีแจกสักชุดแน่นอนเลยนะครับผมนะก็คืออ่าผมเคยรีวิวกิจกรรมไปแล้วว่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเก็บโทเค็นเพลิงนั่นเองนะครับเกี่ยวกับอะไรเขาเรียกอะไรเชื้อเพลิงนั่นเองจะเป็นเหมือนอ่าน้ำมันอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีโทเค็นเยอะแยะเลยนะครับผมนะก็ อาจจะมีเอามาแจกนั่นเองสักชุดหนึ่งนะครับก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นชุดไหนผมก็ไม่ขอ confirm นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันเลยดีกว่ามาดูกันที่เซตต่อไปนะครับก็คือจะเป็นเซตผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนี่อ่าอย่างแรกเลยที่คุณผู้ชมสังเกตก็คือจะเป็นวิดีโอข้างหลังนั่นเองนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นล็อบบี้ข้างหลังนั่นเองนะครับก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เลยจะเป็นคล้ายๆแบบอ่าแบบอ่าเขาเรียกอะไรคุณผู้ชมมีโจรอยู่ข้างหลังเห็นไหมคุณผู้ชมอ่ามีแบบมือปืนอยู่ข้างหลังแล้วก็จะมีทองอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือจะเป็นหน้าล็อบบี้ใหม่ที่จะมาน่าจะเป็นวันที่หกนั่นเองนะครับผมนะเออในวันที่หกนะครับอันนี้แล้วเราดูต่อเนื่องกันไปเลยดีกว่าสำหรับชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของเขาดีกว่าสำหรับชุดนี้นะครับนี่ส่วนตัวเอฟเฟกต์ของเขาก็คือจะเป็นอ่าเกี่ยวกับเหมือนใบไม้วิ่งอยู่รอบๆนั่นเองไม่ใช่วิ่งเดะหมุนอยู่รอบๆนั่นเองนะครับนี่ใบไม้หมุนรอบนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าเท่จัดเลยสำหรับชุดนี้นะครับก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับก็คือชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมาในตู้ Diamond Royale นั่นเองนะครับผมนี่อ่านี่ก็ผมก็คือนี่จะเป็นเปิดโปสเตอร์อยู่ที่อยู่ในอ่าตู้ Diamond Royale นั่นเองนะครับที่จะมาในอีกสี่วันนั่นเองนะครับก็เขาบอกว่าจะเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรจะสวยนะครับผมนะบอกเลยว่า สวยจัดเลยนะครับนี่แพลนเบอร์มิวด้าอาคุโนชิหรือเปล่าคุโนชิอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนแบบเซตญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับมาออกแนวญี่ปุ่นหรือเปล่าเออมีแบบเซตอ่าเหมือนซากุระอยู่ข้างหลังนะครับผมนะเออจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นเซตผู้หญิงนั่นเองนะบอกเลยว่าสวยจัดเลยสำหรับเซตตัวนี้นะครับเป็นอ่าเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาในตู้ Diamond Royale หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีชุดผู้ชายด้วยนะครับผมนะอาจจะเป็นชุดผู้ชายก็ได้เพราะว่าบางเซิร์ฟอาจจะเอาชุดผู้ชายเข้ามาก็ได้นะครับอันต่อมาเลยนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นเซตผู้ชายนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นของผู้ชายเหมือนกับชุดผู้หญิงเมื่อกี้นั่นแหละที่มีเอฟเฟกต์ใบไม้ล้อมรอบนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูอ่าตัวชุดตัวเต็มมันนะครับผมนี่ก็คือจะเป็นชุดตัวเต็มจะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่มีใบไม้ล้อมรอบแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็จะมีอ่าตัวหน้ากากเหน็บอยู่ทางอ่าตรงหน้านั่นเองนะครับแล้วก็มีทรงผมแบบอ่าแบบนี้เลยนะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเออแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยกับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับอาจจะมาในตู้ Diamond Royale ก็ได้นะครับผมนะก็ต้องรอลุ้นเอาว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงใครชอบเซตผู้ชายหรือชุดผู้หญิงก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสามแฟชั่นแล้วนะครับนี่แล้วก็ยังมีอีกแฟชั่นอีกนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการเปิดตัวอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับชุดนี้นั่นเองนะครับปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าปุ๊บเนี่ยเห็นไหม กระโดดใส่เงินนั่นเองนะครับนี่โอ้โหเงินเยอะจัดอ่ะ <laughs> นี่แล้วก็จะมีการแบบอ่าหยิบเงินนะเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ เป็นวิดีโอนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือจะเป็นชุดเมื่อกี้เลยนะครับอ่าชุดที่มีอ่าใบไม้ล้อมรอบนั่นเองนะครับนี่ก็ที่เห็นอยู่ในตู้นี้ก็ไม่น่าจะใช่อยู่ในตู้นี้แน่นอนนะครับก็เขาแบบเหมือนเป็นการอ่าแฮ็กวิดีโอมานั่นเองนะครับก็คือจะเป็นการอ่าเอาข้อมูลมาเองไม่ไม่ไม่เข้ามาในตู้ Diamond Royale ไม่ใช่เข้ามาในตู้ อีโว แน่นอนเลยนะครับไม่ต้องคิดมากไปนะครับไม่น่าจะไม่ใช่แน่นอนนะครับก็ชุดนี้ก็น่าจะเข้ามาในตู้ Diamond Royale นั่นแหละไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงรู้ๆชุดใดชุดหนึ่งนี่แหละที่จะอยู่ในตู้ Diamond Royale แน่นอนนะครับผมนะต่อมาสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นแฟชั่นสองชุดนี้เลยนะครับโอ้โหมีอีกสองชุดนะเนี่ยก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคือจะเป็นคล้ายๆกับชุดแรกเลยนะครับก็คือมีแต่ตัวนี้ก็คือ ไม่สามารถแยกได้เหมือนกันเนี่ยเอออาจจะแยกหน้ากากได้นะครับผมนี่มีหน้ากากตรงนี้ด้วยอาจจะแยกได้นะครับก็คือจะมีแยกทั้งผู้ชายและผู้หญิงนั่นเองนะครับสำหรับเซตนี้ก็ลองดูนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับก็มีรอยสักด้วยนะครับก็ผมได้ข่าวสารกันมาแล้วครับผมสำหรับเซตนี้จะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับนี่ดูให้ดีๆเลยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายตัวนี้ก็บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับก็ดูเอานะครับนี่กางเกงก็เป็นสีดำนะของผู้หญิงส่วนผู้ชายก็คือจะเป็นเซตสีแดงทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็มีหน้ากากแบบนี้ก็คือใส่หน้ากากนะไม่ใช่มีหน้ากากเหน็บอยู่ข้างๆนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นอีกสองเซตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับและนี่ก็คือจะเป็นตัวหน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองที่ทุกคนรอคอยนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นร้านค้าแห่งความมืดกลับมาแน่นอนเลยนะครับจะมาในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับชุด ตัว ทรชนรอยสักนั่นเองนะครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผมก็ขอเรียกว่าชุดรอยสักตัวนี้เลยนะครับมีรอยสักอยู่ข้างหน้าเองเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วก็มีสร้อยทองนะครับผมนะอยู่ข้างหน้าเองนะครับก็จะมาทั้งทั้งสองชุดนั่นแหละทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็จะเข้ามาอยู่ในร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองที่ทุกคนรอคอยนั่นเองนะครับก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยเมื่อไหร่จะเข้ามานะครับก็บอกเลยว่ามาในอีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ที่นำเสนอก็คือที่มั่นใจเลยก็คือจะเป็นตู้ Diamond Royale ที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นชุดรอยสักอีกสองชุดนั่นเองที่จะเข้ามาในร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือจะเป็นชุดทรชนคนปล้นโลกที่เป็นอ่าเป็นเซตเดียวนั่นเองเหมือนชุดก็จิเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับอาจจะมาในตู้ Royal Special นั่นเองหรือว่าจะเป็นตู้อ่าพิเศษนั่นเองนะครับก็ต้องรอลุ้นกันเลยนะครับผมก็มานำเสนอเพียงเท่านี้แล้วครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ